ท่านไม่ต้องห่วงว่าพรรคเพื่อไทยนะ มันจะสูญพันธุ์ เหมือนกับที่ศิโรตม์พูดหรอก
The groups that we're dealing with now.
บางคนก็ เอาคลิปศิโรตม์พูดถึงเพื่อไทย ว่าเพื่อไทยเจ๊งแล้วนะทักษิณเข้าคุกอุ๊งอิ๊งห้ามเล่นการเมือง และต่อไปใครล่ะนะหมดแล้ว แล้วก็นะคราวหน้าเลือกตั้งคราวหน้าสูญพันธุ์แน่ว่างั้น นี่ศิโรตม์ศิโรตม์เขาพูดมาอย่างนี้นะ พวกเสื้อแดงทั้งหลายคนเพื่อไทยทั้งหลายฟังเอาไว้นะ เขาบอกว่าคราวหน้าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยสูญพันธุ์แน่นะเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย นะ ใครคิดว่าเพื่อไทย นะยังไปต่อได้อีกและไม่มีวันตาย ใครคิดว่าเพื่อไทย ยังไปได้อีกและก็ไม่มีวันตาย มันคู่อยู่กับประเทศอยู่แล้ว ขนาดพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอวยๆอย่างนั้นเนี่ยนะ มันอยู่มาได้ตั้งกี่สิบปีแล้วเกือบร้อยปีแล้ว และไอ้คราวหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เนี่ย สิ่งที่ไอ้ศิโรตม์มันบอกว่าพรรคเพื่อไทยคราวหน้าสูญพันธุ์เนี่ยนะ ก็ผมไม่ได้ไม่ได้มารู้สึกอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่า มีพวกเราบางคนนะไปปรี๊ดแตก ไปฟังศิโรตม์พูดอย่างนี้แล้วก็ปรี๊ดแตก แล้วก็นะ ชอบเอามาถามผมอยู่ด้วยนะหลวงตาดูที่มันว่าอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยังไง นะผมว่าว่าไงเขาบอกเนี่ยสูญพันธุ์แน่นอนคราวหน้า หลวงตาคิดว่าสูญพันธุ์หรือเปล่า ผมบอกว่าอะไรอะใครอะสูญพันธุ์อะไรนะ เสือดำเหรอเออถ้าเสือดำอะนะมันอาจจะสูญพันธุ์ เพราะว่าเสือดำเนี่ยมันเหลือน้อยลงทุกวันแล้ว พอมาถึงอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่มาจากไหนล่ะเนี่ยเนี่ยนะเพื่อไทยคราวหน้าเนี่ยนะต่ำกว่าสามสิบเนี่ยเฮ้ยสามสิบจังเยอะไปมึงทำไมไม่บอกว่านะแค่สามคนแล้วอุ้ยนี่ก็นะเอาเลยไอ้กุ๊บกุ๊บกูเนี่ยนะมันบอกว่าเพื่อไทยดิ้นเรื่องสุดท้ายรอบหน้าต่ำกว่าสามสิบสองปีทำอะไรบ้างนี่มึงไม่รู้เหรอว่าสองปีทำอะไรบ้างเนี่ย กูไม่บอกมึงหรอกกูให้มึงโง่ต่อไปนะ สามสองปีที่เพื่อไทยเข้ามาเนี่ยทำอะไรบ้างเพื่อไทยเข้ามาในฐานะที่เศรษฐกิจแม่งชิบหายหมดเพราะไอ้ประยุทธ์ทำมาไว้แปดเก้าปีเขาเข้ามาเนี่ยขัดแข้งขัดขาเขาก็จะทำมาได้ขนาดนี้และถ้าไม่ขัดแข้งขัดขาเขาเนี่ยเขาก็ทำมาได้เยอะแยะแล้วแต่ไอ้เนี่ยมึงเนี่ยนะไปไปกินอะไรมาเนี่ยไอ้กุ๊กกุ๊กกูเนี่ยวันเนี้ยนะ กูจะต้องคุยกับมึงหน่อยแล้วไอ้กุ๊กกุ๊กกูนะ มึงบอกว่าเพื่อไทยดิ้นเฮือกสุดท้ายรอบหน้าต่ำกว่าสามสิบแน่สองปีทำอะไรบ้าง พรรคแค้นในคานแต่ฉันชอบตบัดสัตว์นะอันเคิลช่วยหลานด้วยและมีกินมีใช้กี่โมงนะเพื่อไทยใจกากเออมึงมาโพสต์ด่าเพื่อไทยอยู่อย่างนี้เดี๋ยวกูจะจัดให้ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวกูจะตอบมึงตรงๆมึงถามว่าสองปีทำอะไรบ้างกูไม่บอกมึง อย่าไปบอกมันนะ อย่าไปบอกไอ้กุ๊กกุ๊กกูเนี่ยนะว่าเพื่อไทยเนี่ยสองปีทำอะไรบ้างเนี่ยอย่าไปบอกมันนะ แล้วก็บอกว่ารอบหน้าไม่ต่ำกว่าสามสิบโอ้ยนะรอบหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบนะเดี๋ยวกูก็ไม่บอกมึงอีกว่ารอบหน้าได้เท่าไหร่เออนะกูไม่บอกมึงว่านะรอบหน้าเพื่อไทยได้เท่าไหร่แต่ที่กูรู้ๆมาวันนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยนะ เขายกเครื่องใหม่เสร็จแล้วเนี่ยนะ ต่อไปเนี่ยนะเขายังมีรถยี่ห้ออีกเขาไม่ได้มีแค่ยี่ห้อเพื่อไทยในบริษัทนี้เนี่ยนะมันจะมีรถอีกนะไม่ใช่ยี่ห้อเพื่อไทยอีกยี่ห้อเดียวมันหลายยี่ห้อรวมกันแล้วเนี่ยนะกูว่ามากกว่าไอ้ไอ้พรรคส้วมของมึงเนี่ยนะ ที่แม่งเปิดประตูรับโจรเนี่ยนะ แน่นอนแต่มึงบอกว่าต่ำมาสามสิบกูจะคอยดูนะเออสองปีทำอะไรบ้างกูไม่บอกมึงกูปล่อยมึงโง่เออนะ ไอ้ตบัดสัตว์กูก็ไม่บอกมึงอีกนะกูก็ไม่บอกมึงอีกนะว่าไอ้ที่เขาเข้าไปตั้งรัฐบาลนั้นนะนะเพราะว่าเขาไม่เตะหมูเข้าปากหมาอ่านะมึงบอกว่าตบัดสัตว์ uncle ช่วยหลานด้วยวันนี้เนี่ยนะของมึงเรียกพ่อเลยนะ นะของมึงก็เรียกกันพวกพ่อเลยนะวันนี้เนี่ยนะไอ้น้ำเงินเนี่ยมันไม่เรียกลุงนะมันเรียกพ่อเลยนะแล้ววันนี้มึงไปอุ้มนะไอ้พรรคที่เรียกฮุนเซนว่าพ่อเนี่ยนะมึงไปอุ้มได้นะกูก็ไม่ว่าอะไรมึงเอาตามสบายนะเออมีกินมีใช้กี่โมงกูเห็นเขามีกินมีใช้มาตลอดเลยนะ เนี่ยเขาเห็นมีกินมีใช้มาตลอดแล้วแล้วกูว่ามึงอีกคนนึงเนี่ยนะดีไม่ดีได้รับเงินหมื่นก็แล้วด้วยนะเอาละครับท่านผู้ฟังนี่คือลักษณะของพวกสลิม นะแล้วก็พวกส้มลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องบอกใครละสลิมกับส้มวันนี้มันแยกกันไม่ออก สลิมกับส้มวันนี้อย่าไปแยกกันเลยนะมันเหมือนกับผสมพันธุ์กันแล้วนะมันออกลูกออกหลานมาเนี่ยนะมันออกลูกออกหลานมาเป็นไอ้กุ๊กกุ๊กกูนี่แหละเนี่ยไง เอาละครับท่านผู้ฟัง นี่ผมก็ตอบกันไปแล้วนะ ท่านผู้ฟังผมจำเป็นต้องมานะ มาพูดเพื่อทำความเข้าใจกับคนเสื้อแดงเพื่อไทยก่อน คือเพื่อไทยเขาก็รู้ตัวแล้ว ว่านะในอนาคตเนี่ย เขาจะต้องสู้กับใครและจะสู้อย่างไร สิ่งที่ผ่านมานั้น แม้กระทั่งคนเสื้อแดงเอง ก็คงไม่มีใครพูดกัน เพราะที่ไม่มีใครพูดก็บางทีก็บอกว่าแหมพูดไปนะ มันเหมือนแล้วไปกระทบกระเทือนใจคนเสื้อแดง นะ ทั้งๆที่เป็นเรื่องจริงแต่กลัวกระทบกระเทือนใจคนเสื้อแดง แต่วันนี้ แล้วก็สไตล์ของผมเนี่ย ไอ้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใจใครซะด้วยสิ แม้กระทั่งพวกเสื้อแดงด้วยกันเนี่ยนะผมก็ไม่เอาใจใครแต่ผมไม่เคยเหยียบย่ำทับถมคนเสื้อแดงนะ ท่านไปดูนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนผมเนี่ยนะพร้อมลุกขึ้นมาปกป้องคนเสื้อแดงโดยเฉพาะแดงที่สู้กับนะ พวกฝ่ายอนุรักษ์นิยม จริงๆแล้วแดงเนี่ยเขาสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็นะครับ สัมพันธ์ต่อสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม คือพูดง่ายๆว่าเข้าไปสัมพันธ์กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วย แล้วก็ต่อสู้กับกลไกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะ มันจะบอกว่าผิดหรือถูกมันบอกไม่ได้ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นสภาพบังคับ ที่การเมืองที่ผ่านมาเนี่ย ที่เพื่อไทยเนี่ย ที่ต้องนะ ไปสัมพันธ์ นะกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม และเข้าไปต่อสู้กับกลไกของฝ่ายอนุรักษ์นิยม จะบอกว่าบางคนก็มาบอกว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยนะ
The dangerous
เขาถึงไม่เอาด้วย
that groups that we're dealing with now.
รูป ธรรม ที่ว่าอย่างนี้ไม่เอาด้วยก็คืออะไร คนเสื้อแดงก็ไม่มีใครมาพูดมาอธิบายท่าน นะอาจจะไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ได้ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านฟังเพื่อให้คนเสื้อแดงได้เข้าใจและคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเสื้อแดงเรื่องและยุทธวิธีการต่อสู้ของคนเสื้อแดงจนผละออกไปแล้วก็ไปอยู่กับพรรคส้ม ไปกินส้มและจนตอนนี้เนี่ยก็ทะลักออกจากส้มเพราะว่าส้มวันนี้ก็กำลังนะกลายเป็นหนักกว่าคนเสื้อแดงอีก ก็เลยทะลักออกจากส้ม แล้วก็ติดต่อมาทางผม แล้วก็บอกว่าขอไปตั้งพรรคเนี่ยตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาตอนนี้ก็กำลังเร่งตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ท่านเลือกตั้งคราวหน้า ออกจากส้มแล้วรวบรวมสมัครพรรคพวกมาตั้ง ก็ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร คุณจะไปตั้งกี่พรรคเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้แล้วจะไปรวมกับพรรคไหนนั้นนะนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่สำหรับผมเนี่ยผมบอกไปเลย บอกว่าคุณตั้งแล้วคุณก็ได้ประสานงานกับพรรคแดงเอาไว้ คุณประสานงานกับพรรคแดงเอาไว้นะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณต้องการต่อสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม วันนี้คุณก็ต้องเป็นแนวร่วมกับพรรคแดง นะแต่ถ้าคุณตั้งพรรคใหม่แล้วไปร่วมกับพรรคน้ำเงินนะ ก็แสดงว่าคุณตั้งพรรคใหม่เพื่อไปเป็นผู้รับใช้อนุรักษ์นิยม แต่ถ้าตั้งพรรคตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาและไปร่วมกับพรรคแดงนะก็ถือว่าเป็นแนวร่วมกัน ที่จะไปสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทีนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ที่ผ่านโกรธพรรคเพื่อไทย ที่บอกว่าไปร่วมกับพวกอนุรักษ์นิยมนะก็เลยโกรธแล้วก็เลยทะลักกันไปอยู่กับส้มคิดว่าส้มเนี่ยเขาเนี่ยนะจะเป็นผู้สู้กับอนุรักษ์นิยมถึงขั้นเปลี่ยนโครงสร้าง แต่วันนี้ปรากฏว่าพอทะลักมาอยู่กับส้มแล้วนะทะลักมาอยู่กับส้มแล้วพอเห็นส้มไปอุ้มน้ำเงินวันนี้ผิดหวังหนักกว่าที่ผิดหวังแดงอีก มันมีแต่คนผิดหวังกันนะไอ้พวกฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ไอ้พวกฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไอ้ฝ่ายที่ต้องการประชาธิปไตยจริงๆผิดหวังจากแดงมาและตอนนี้มาผิดหวังกับส้มอีก ใครที่อยู่ในประเภทนี้บ้าง ใครที่อยู่ในอารมณ์อย่างนี้บ้างอะนะคือเมื่อก่อนเนี่ยพอเห็นว่านะเพื่อไทยเนี่ยนะเพื่อไทยเนี่ยนะไปร่วมกับเจ้าเขาว่างั้นนะนี่นี่เราพูดตามภาษาชาวบ้านกันนะ เมื่อก่อนนี่บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยไปเอากับเจ้ากูก็ไม่เอาแล้วกูไปเอากับกับส้มดีกว่าเพราะส้มมันไม่เอาเจ้าว่างั้น แต่วันนี้แม่งโดนหนักกว่าที่ว่านะที่ว่าเพื่อไทยไปเอากับเจ้าอีกนะไปเอากับเจ้าคือไปตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นะไปตั้งแล้วไปตั้งไปตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อกับภูมิใจไทยไปตั้งรัฐบาลร่วมกับนะ รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมไปตั้งรัฐบาลร่วมกับพลังประชารัฐไปตั้งรัฐบาลร่วมกับประชาธิปัตย์อะไรเนี่ย ก็เลยไม่พอใจ นะไม่พอใจบอกไม่เอาแล้วนะ นะเพื่อไทยไปเอากับพวกอนุรักษ์นิยมไปเอากับพวกลุงนะนะ ไปร่วมกันตั้งแล้วก็เพื่อไทยก็นะไม่ใช่ว่าเพื่อไทยไปเป็นริ้วลูกไล่นะไม่ใช่เพื่อเพื่อไทยไปเป็นขี้ข้าพรรคพวกนั้นนะ เพื่อไทยไปตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็ยังเป็นหัวหน้าอยู่นะ แต่วันนี้แม่งหนักเลยนะพอทะลักก็ไปอยู่พรรคส้มวันนี้พรรคส้มไปอุ้มไอ้เน อนุทินเนี่ยมาเป็นนายก แล้ววันนี้พรรคส้มตามล้างขี้ให้กับพรรคพรรคน้ำเงินทุกวัน และขยันจริงๆ และขยันจนวันนี้เนี่ยนะโอ้โหใครไปฟังโรมอภิปรายนะ ฟังโรมฟังฟังฟังไอ้ตาล่ออภิปรายแล้วเนี่ย ถ้าคนตามเกมการเมืองไม่ทันเนี่ยนะ ก็คิดว่าโอ้โห พรรคเพื่อไทยทักษิณเนี่ยนะครับก็ใช้คำว่าอดีตนายกเนี่ยนะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลายเป็นรัฐบาลที่ต้องการทำให้ประเทศไทยนะเป็นที่ฟอกเงินของพวกสแกมเมอร์ไปเลย อภิปรายยังไงยังไงถ้าคนฟังเนี่ยนะถ้าคนไม่เข้าใจการเมืองจับประเด็นไม่ได้เนี่ย จะต้องรู้สึกและจะต้องเชื่อจะต้องคิดอย่างนั้น นี่คือวิธีการที่นะครับ วิธีการที่พาโจรหนีไง โจรเข้ามาปล้นบ้านนะ โจรปล้นบ้านเสร็จโจรวิ่งไปทางเหนือ ไอ้นี่ก็ตะโกนบอกชาวบ้านบอกนี่โจรวิ่งไปทางใต้แล้วช่วยกันมาจับโจรเร็วไอ้ตัวเองก็ไปนะแบก แบกมีดแบกไม้ไปวิ่งกันนะวิ่งไปทางใต้ว่าจะไปจับโจรเนี่ย